โควิดจะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะไปปึ๊บ
ไม่มีไม่มีเต้ไม่มีไม่มี
นี่ไงไม่มีนี่ไงไม่มี
อุ้ย
นี่ไงไม่มีกูว่าแล้วมันอยู่กับกูนี่ไงไม่มี
ไม่มีไม่มีไอ้เหี้ยเต้แตกมันอยู่ฝั่งนู้นไงไอ้เหี้ยกูดูกระจกนี้ไงไอ้สัตว์
ไอสัตว์อยู่สองคนเนี่ยตรงที่พีชยิงมีสองคนเลยเว้ย
เต้เต้ดูข้างล่าง square หน่อยได้ปะมีโดนอยู่
อะไรอยู่ไหนอะโอเคเฮ้ยบิจิ้วบิจิ้ว
เฮ้ยวิจิววิจิวขึ้นมาแล้ว
วิจิววิจิวขึ้น site วิจิวขึ้น site
เนี่ยเนี่ยเต้เห็นโดนตัวนี้ปะล่าง square นะดูให้หน่อย
อ่าดูดูให้อยู่ดูให้อยู่ไปเลยไปเลยเดี๋ยวมองให้
จะ make a play แล้วกูจะ make a play แล้วเต้ชิลชิลเต้
บิจิ้วอยู่ site บิจิ้วอยู่
Going beside
site แล้ว
โอ้โห
บิจิ้วไปห้องไป ไปไป site A บิจิ้วอยู่ site A
เรียกเรียกกูเหลือหนึ่งเต้ไม่ไหวว่ะ
อ่า
อุ้ย
เฮ้ยรอข้างๆเลยเจขวามึง
ไอ้เชี่ยมันเดิน ไอ้ไว้ระวัง hallway ไว้ระวัง hallway
ตัวท้ายอยู่ไหนวะ
แบบว่าฟอสอยู่
ตรงไหน
ห้องฝั่งนี้ห้องฝั่งนี้ห้องฝั่งนี้
hallway ล่าสุดอยู่ใน site อ่ะ
ห้องประชุมห้องประชุม
บอม drop นะเพื่อน
บอมอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวกูลงไปเอา
ฆ่ามันได้ปะฆ่ามันได้ปะมีสองคนอ่ะ
ลงไปเอาบอมว่าไม่ต้องอย่าเลยอย่าเลยเอาบอมเดียว
ไป bomb drop ไป
โอ้ยห้องประชุมห้องประชุมรอรอหมด ครึ่งหลอดเลยครึ่งหลอดเลยมิดเลยอะ
<laughs>
จริงๆมันฆ่ามันได้ไหมมันมีสองคนอ่ะไปอยู่อยู่แถวๆเนี้ยอยู่แถวเนี้ย
ไอ้เหี้ย จะอยู่ข้างหน้ามึงอะมาสองอะ
แถว mark สองอ่ะ
โอ้โห
โอเค
ไม่เจียวให้
ตอนแรกกูเห็นแล้วนะเว้ยแต่กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยช็อตแรกอะ
วันดีนะมันไม่เห็น
โอ
อุ้ย
้
เฮ้ยห้องห้องห้องเนี้ยห้องนี้มีตัวนึงพิษมีมีมี
เฮียไปเข้าไปเลยไอ้สัตว์
เข้าไปเลยเข้าไปเลยมันล็อบบี้สองตัวข้างล่างสองตัวชั้นหนึ่งสองตัว
เต้เปิดประตูนะอุ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้าเต้ว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูไม่ เห็น
square square
นี่สแควร์เข้า
โอ้โหหลังอีกไอสัตว์หลังห้องหลังอยู่อยู่อยู่ลิฟต์อยู่ลิฟต์คนหนึ่งเป็นไอเนี้ยไอคาเมล่า อาจจะวิ่งแถว square
เหี้ยไบเดินเนี่ยปล่อยสมองเลยแล้ว
เฮ้ย
คม
เฮ้ยมันพีไฟมาตรงที่กูอยู่ไปเป๊ะเลย
ไม่มึงไอ้นี่ไงมันโดนคาเมล่าไง
อ๋อเออ
อินเทอร์เคชั่น
Interrogation
ขึ้นมาข้างบนได้บ้างมากูหน่อยดิ
เฮ้ยรูนี้เจาะได้รูรูนี้เจาะได้รูนี้เจาะได้
มันมีใครอีกอ่ะ
นี่ซี โฟ ซี โฟ ซี โฟ ไอ้ไบระวัง โอ้ยคมไอ้ไบเอาให้
กูเล่นโดนห้องคน
ถึงห้องครัวละ
แล้วกูเล่นโดนลงอีกห้องนึง
อ๋อจอไปจอไปเนี่ย
ห้องครัวเคลียร์พีทเช็คเช็คมุมหมอบละเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ห้องครัวเคลียร์
เฮ้ย ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ตาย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 เยเกอร์แม่งแอบอยู่ไอสัตว์แม่งเกือบเลย
เพื่อนวางอยู่เพื่อนวางอยู่
แต่มีคนอยู่ใน site มีคนอยู่ใน site คนหนึ่ง
เคลียร์ไม่ทันโคตรว่ะ
เจหลังเข้า คาอิดคาอิดเจ็บเจ สวยอยู่ข้างบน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 
แต่ข้างบน
ลงไปพี่เจสวย
เออ
เฮียกูยิงโคตรเฮียไม่ได้เล่นนาน
ไอ้เหี้ยงาน มีคนเหยียบเข็มไอ้ไบค์อ่ะ
ไว้เล่นฝั่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปปักตรงอีกแถบหนึ่งอะแถบที่มันเชื่อมกันอะเดี๋ยวกูดูวอลให้
เฮ้ย ไบค์ไม่อยากเอา
ไปเอาเรื่อง
มึงเอาไปปักตรงอีกแถบหนึ่งดีกว่า
โอ้ย
เฮียไปเอาหมดเลย
เซิร์ฟเวอร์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 
หน้าเซิร์ฟเวอร์
โอ้ย
เอ้ยบายบายแล้วเต้เฮ้ดูบันไดบันไดไกลใช่ไหมโอ้เกือบตายแล้ว
อะไร
อืม เชี่ยไปยิ่งไปสิบเอ็ด เชี่ยไปนิ่งมาก
ไปไอ้เหี้ยไปมันเอาให้แบบไม่หยุด
ไอ้เหี้ยไปนิ่งมาก
ไอ้ ไอ้บอลไอ้บอล
มันมัน
เดี๋ยวนะไอสัตว์
Two side one roaming.
โอ้ยิงโคตรเฮี้ยเลยสัตว์โอ้ยิงสองมากเออใน site คนสองคนพิษมีสองคน สวย
ดูใต้ตะแคให้อยู่
ตายตายเลเซียนเลเซียนตายเลเซียน
มีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ตายเหรอกูดรอปเดี๋ยว
ตายเลเซียนตาย
กูจะวิ่งเข้าไปวาง
เต้ดักเข้าไปวางได้ปะ
อะไรวิ่งอยู่ เฮ้ย โอ้ยอยู่ขวาเจ๊อยู่ขวา เข้าไปข้างในทางขวาสวยวิ่งเข้ามาวางได้เลยตัวนี้ไม่รู้อ่ะ
มันอยู่แถวแถวแถวข้างหน้ามึงอะเจข้างหน้ามึงขวาขวาหน่อยขวาหน่อย
เฮ้ยอ่าแล้ว
เฮ้ยปิงแดงปิงแดงเห็นปะ
มันมันแอบมันแอบมันแอบ มีกล้องปะออกกัน
นี่นี่อยู่ใกล้แล้วหลังโซฟาโอ้โห
โอ้โห เฮียยังไปสิบสอง
เจฉลาดนะ position ฉลาดนะ อุ้ย
เฮ้ยมันยิงทิ้งมันยิงทิ้งเอ้าตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
อยู่กล้องกันอยู่ มารายกลางมารายกลางมารายกลางมา เฮียเจโดนเฮียเจโดนเฮียนี่อีกแล้วไอ้สัตว์เจ็ดแม่
ไม่กล้าไปเลยกูเฮียมันยิงมา เออตายคู่เลย เฮ้ย
เต้ระวังโลจิเทค
โลจิสติกโอเค
เดินได้นะเต้ถ้าอยู่ใน Chamber กูอะ
โอ้มัน drop ลงมาแล้วเต้ห้อง drop drop มาแล้ว
โลจิเทคโลจิเทคได้โลจิเทค
เฮ้ยโลจิสติก โล
Cash, cash, cash. Oh, uh, one, uh, logi, logi, logi.
โลจิกโล จิกโลจิกโลจิก
กูยิงโดนตีนมันไอ้เฮียไม่ตาย just like animal โอ้โห
มันมีเลเซอร์อยู่ตรงมือเจห้องนั้นแหละมีอยู่ตัวหนึ่งโรติกอะ
เสียงใครไม่รู้ เข้ามาแล้วเข้าซ้ายมือมาแล้ว
ระวังหลังยิงนะเจระวังหลังยิงนะ
เข้าซ้ายมาแล้วเจสวย
No, I drop.
ล้มล้มล้มสวยสวย
Inside, no man inside.
เพื่อนตกเพื่อนตกเจเพื่อนตกเพื่อนตก
Bedroom.
เว้ยเว้ย
inside เพื่อน บอกข้างใน
Bedroom, bedroom.
ไม่มีคนเจห้องเนี้ย
วางวางอยู่วางอยู่วางอยู่นี่เสียงวาง
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่
มีคนไป ไม่มีคนก็เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไปกูมาถึงห้องเพื่อน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ผม
เอาไว้สวยสวยสวย
กล้องมันไม่เห็นนะไม่มีกล้องแล้ว
มันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกูมาถึงไอ้ตรงหน้าเจาะที่มันที่มาวลิกที่มาวลิกมันเจาะอ่ะเพื่อนมันเดินผ่านมาแล้วไงมัน
เออ
อ๋อ
ไม่มีคน
โอเคโอเคโทษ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 
เดี๋ยวกูช่วยเจเดี๋ยวกูช่วยเจดันมีใช่มีใช่ข้างบน
มีมีมี
ไปนึงมานึงเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องให้ไปนึงมานึง
เพื่อนเข้าไฟไปแล้วเพื่อนเข้าไฟไปแล้ว
เล่นก่อนเล่นก่อน
I'm inside.
อยู่นี่เจอยู่นี่
Care after care after
ไอเจยิงยิงได้ปะตอนนั้นแหละ
เสียได้ได้ได้
Rafter that, rafter that. Rest there, rest there.
ตามไปได้ดันดัน เพื่อนดันแล้ว
Come, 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 come.
ไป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 นึงไปนึง
ขึ้นบอกตัวท้ายบันไดแดง
ติดไฟ ติดไฟเฮ้ย
Rest there, rest there.
บันไดแดงบันไดแดงบันไดแดง
ติด
สวยจบเลย
Nice, nice. G G guys.
สรุปสรุป
จี
เพื่อนเข้าไปในสายหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออสรุป
สวยจัดสวยจัด
ไอ้เหี้ยนี่ใส่หน้ากากเหี้ยอะไรวะน่าจะแม่โคตรดำเลยสัสโอ้ยเหี้ยด่านเดิมอีกแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
รีแมทปะ
รีดิ รีบ้าหรือไม่รี
ดีดิ
เนี่ยเอาตรงนี้เลยวางพีคนี้เลย
มามันกลับมาแล้วป่ะ
มาดิ กลับมาแล้วเหรอ
เออมันกลับมาแล้วอ่ะ
ไหนอะ
กลับมาแล้วพ่อมึงไง
เออไอ้ไม้มั่วแล้ว อยู่ในไซส์อะเมโต
เฮ้ยกับดักไอสัตว์เอ้ยกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย
แล้วไปลงตรงนู้นในเฮียจีจี
เออเอาให้วะ
เออโดนไอ้แจ๊บไปดิเนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเหลืองอ่ะ เออเรียบร้อยเปลวไปดิ
Last one yellow
ล็อกเกอร์
ที่ไหนวะ
Locker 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 พีท
ไม่รู้ไม่รู้ เหลืองเหลือง
อ๋อก็เมื่อกี้มีคนติ๊กล็อกเกอร์ฮะ
yellow yellow เมื่อกี้มีคนติ๊กล็อกเกอร์เว้ย
เออมีคนติ๊กล็อกเกอร์ไป
กูเองกูเองอะกูเองอะ
กูก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเฮียเพราะกูไม่ได้ดู
เออกูงงคนนี้ก็ตอนแรกเห็นมันอยู่เหลือ มีคนติ๊กล็อกเกอร์ก็เอา yellow เฮ้ยล็อกเกอร์
กูได้กูได้ยินเสียงเว้ยกูได้ยินเสียงอ่ะแต่ว่ามันไอ้เหี้ยแผ่นนี้เขาบอกว่าเสียงมันแบบเออเออเว้ย ก็เบื่อมันรู้
ไปมาแล้ว
อืมมันไม่มี
Ping three pushing อ๋อปิดไปแล้วเชีย
เพื่อนอยู่ไหนอะ
เนี่ยมันอยู่ใน site อะระวังสวย
โอ้ยสัตว์เสือกเห็นนี่เฮียมาได้มาได้แดง
พ่อมึงอะเพื่อนเพื่อนมึงเอ๋อว่าไอ้เหี้ยปล่อยมาทางยาวมาได้ไง
สวย
แบอ่า red stair ตัวหนึ่ง
มาได้แดงคนเดียวเพชร
one red
ไปหามึงไปหามึงละ
plant B plant อยู่ site B plant ตัวท้าย
สวยสวยสวย
plant อยู่ site B เลือด low มากนัดเดียวตาย
ระเบิดวางไหนวะ
เวลาเหลือครึ่งหนึ่งเวลาเหลือครึ่งหนึ่ง
ไม่รู้ผิด
ระบบวาง B ล่าสุด
เนี่ยเนี่ยหน้ามึงเนี่ย อุ้ย
อุ้ย
นิดเดียว
เมลิซีเมลิซี
I don't know
เอ้ยโอ้โห how the fuck อยู่ศูนย์สาม
เมลิซี
อื
แม่งเอาสกอร์เบ่งใส่กูสัตว์พ่อตายเบ็ดเบ็ดเขาชิบหายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหลืองมันหลุดมาได้ไงไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงบันไดเหลืองชัดเลยนะเว้ย
ม อืม
แม่งหลุดมาไอ้พ่อมันตายเลยงั้นให้กูปล่อยนะ
มันแฟดแฟดเจ เฮ้ยมาละเข้ามาละดันเข้ามาละตรงบันไดแดงสวยมีเอช
กูจะ ซีโฟ อ่ะช่วยดูกล้องให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยมันสลิงขึ้นมามันสลิงขึ้นมาใน
บันได
site
โอ้โดนแฟด
low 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 แค่ B low
ดูดูกล้องให้หน่อยดูกล้องให้หน่อย ซี โฟ
Don't red ping don't red ping don't don't red ping you gonna see four bro อืด
คนหนึ่ง มันยิงกล้องทิ้งเลยก็ได้พี่
บันไดเขียวตัวหนึ่งอยู่ไนตี้ไนตี้ไนตี้โผล่ไนตี้โผล่
อ๋อมีกล้องนี่นี่หว่า
มันขโมยกล้องไป วิ่งตามไปดิพิษมันเก่งก็วิ่งตามมันไปดิ
ยิงไปดิจบ
เอาเดี๋ยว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 
แอคไอ้เหี้ยเอาสกอร์มาทำเป็นแอคไอ้สัส
มันมันเกิดอะไรมันเกิดอะไรมันเกิดอะไรยิงไปดิมันเกิดอะไรยิงไปดิ
เกิดไหนไปดิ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 
มันเกิดผมเสร็จแล้วบอกอุ๊ปส์เงี้ยเลยอุ๊ปส์
อุ๊ปส์
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพูดอุ๊ปซี่อุ๊ปซี่
เฮ้ยไปโดน เฮ้ยไปโดนพิษ
เต้ หอมคมเลยเต้อุ๊ปซี่อุ๊ปซี่
กูจัดให้เพื่อน
อิสลามอะลัย กุมอะลัยกุมอิสลาม
sorry sorry sorry
นั่นอะเพื่อนเราอะไอเจ๊อะมึงมีมีมี เจ๊อย่าข้างในข้างในนี้มีระเบิดเจ๊อย่าหันหลังอย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
โอ้ยไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยต้องยิงของเองหมดเลยสัตว์ ซู
วุ๊บซี่วุ๊บ
บายบายบายมีมีนี่นะ tower มี tower
โอเคโอเค
ตายเลยควาย
ไหนเต้
เผาหนักไอ้เหี้ย
เต้กูให้ดูหน้ามาเต้หน้าไหลมา
เฮ้ย
โอ้ย เจ็บเจ็บ
Bedroom bedroom
เฮ้ยมันฟิวเต้ ข้างบนมีตัวหนึ่งเจมอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยมีตัวมีตัว
เฮ้ย
โอ้ย
คม
โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
ตัวทีดีเฟก
ไอ้บ้า
กูวิ่งตามหลังมึงมาไปยิงหาแม่งเลย
คม
บอดี้ชาไอ้ไบมึงจะมา
ป่ะ ป่ะ
โอ
วิ่งสวนกูทำไม้
ไอเพชร
ยบ
วะ
ไอ้ไปแล้วมึงมันไม่มีเหี้ยตอนนั้นมึงจะยิงอะไรวะกูถามมึงจริงๆเหอะไอ้เหี้ยไฟ
าย
ใครแม่งวิ่งมากูยิงแม่งหมดเลยกูไม่สนใจหรอกไอ้
เหี้ยอะไรแบบ ไอ้เหี้ยแม่งมึง
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครเจอโง่
จะใครจะมาวิ่งตรงนั้นได้นอกจากมัน drop ลงมาไอ้สัตว์นี่มึงยิงหัวกูเฉย
ๆก็ใช่ไงก็เพราะว่ากูเล่นกูเล่นโดนไม่ครบไงกูเลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีคนมาแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเข้ากันสามคนไอ้เหี้ยเจนหน้าไอ้พีทตามหลังตามหลังไอ้พีทอีกทีไอ้เหี้ยพีทหันมายิงกู
โอ้หัวแตกเลย
ปวดหัวไอ้เหี้ย
ไปพูดไปได้
สวยปะล่ะ
เจ็บเท่มาก
ว่าสวยปะล่ะ
ไอ้พีทมันมาแล้วไอ้เหี้ยพีทมาแล้วเออเฮ้ยข้างล่างมาเจเต้ข้างล่างมาเต้ข้างล่างข้างล่างเฮ้ยใครเล่นกล้องอ่ะ
ข้างล่างคือตรงไหนใต้ชั้นหนึ่งหรือใต้ดินหรือที่อะไร
เนี่ยตรงนี้มาห้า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 
อะไร
ตาย
เฮ้ยตกใจเหี้ยพีทไอ้สัตว์ใช่ไหม
เข้าไปดิเต้
เฮ้ยห้องน้ำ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 สวย
กะเลกงเลกงเลกงเลกังเลกะเลเอ้
ว่า
ย
อะไรวันไอ้เอียงวันนี้วันนี้วันนี้
กงเล กะเลกงเลกงเลกงเลกัง เรียบร้อยเอ้ยเปิดกูผิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยพีทอะไรของแม่งไว้สัส เฮ้ยมีมีตัวแดงเวท
เกือบตายกู กะเลกงเลกงเลกงเลอ่ะคอม
เฮ้ยมาแล้วพีทโอ้โหมึงไม่ล็อกไปควาย
ตรงไหนไปน้อง
มัวแต่เล่นกล้องหาไม่หัวเลยลองล่างมือเต้หลังหลังเต้หลัง
เฮ้ยเต้เต้ระวังเต้เต้หลังเต้หลัง
ปิงแดงปิงแดงเต้ปิงแดงปิงแดง
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยไปน้อง
เต้คมเต้คมมาก
ไม่กูยิงไม่โดนไปน้อง
เต้คม ไอ้เต้ยังไม่โดนเลย ทำอะไรเจ๊
เบื่อทีมเลยไหมทีมก็น่าเบื่อ
เดินเข้าไปได้นะไม่ต้องกระโดดเดินเข้าไปได้เลย
โหอยู่ขวาสุด
ไอ้เหี้ยนี่ช้าใช่ไหมเลยไอ้เหี้ย
ตายมึงเชื่อว่ากูตายไปตายแล้ว
ตายอีกไปเลย
พ่อมึงอะเมนไอ้เหี้ย
โอ้ยเอา ไม่ได้อยู่บูเหรอวะ ที่มันไม่ได้อยู่บูเว้ยไอ้ไม้คมไม้ไม้เนียนมาก
ไอ้ใบไหลไอ้ใบไหลมาไอ้ใบไหลมา
ไม้ซ้ายไม้ซ้าย
คม
เออคม
มีไว้นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละ
ไม่มีกล้องให้มึงนะไม้สู้ๆ
ใช่เล่นเลย
สู้ๆไป ยี่สิบวิ
ใบไหลต่อใบไหลต่อ
หลายหลายหลายยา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 
ไหลยับ
โอ้ยยิงยิงโง่ยิง
อุ้ย
พี่โคตรสว่าง
โคตรโง่
เลย
ไอพี่ไม่อยากพูดเลยมึงสู้กับมันตั้งนานดิเหี้ยไม่ได้ทั้งตัวไอ้สัตว์
ไม่เหลือจะเชื่อ โอ้ยบายโอ้ยมึงแพ้ไอ้เหี้ยนี่หรอ
กูจะสปอนพีนะเพราะว่าเราได้เปรียบ
ได้เปรียบ
เราได้เปรียบ
พ่อมึงเนี่ย
พ่อมึงเอามาหนึ่งคิวไอ้เหี้ยเราได้เปรียบ
ได้เปรียบตรงไหนวะเนี่ย
นี่สปอนพีค
สปอนพีเกมเราได้เปรียบ
เสียเปรียบแล้วตอนนี้เราเสียเปรียบ
โคตรโง่
แอดแอดแอดระวังประตูเมนเมนหน้าไซด์เลยแล้ว
โคตรโยนเลย
ประตูเอประตูเอตรงที่เต้เล็งอยู่
มันไม่มีใครเข้าตัวนี้เลยเหรอ
โอ้โหดันพอแล้ว
อุ้ยเข้ามาแล้วเอเข้ามาแล้ว
เล็งไว้ไป คม
เต้เต้กูปาติโฟให้เต้เพื่อน
นั่นแหละเพื่อน
เฮ้ยกดผิด
มาลอง มาลองเพื่อน คมเพื่อน
เฮ้ย
กูชุบอยู่เพื่อน
ใครยิงไว้ป่ะเอ้ยเต้เพิ่งชุบเต้ ใจเย็นเพื่อน
เอาละเพื่อนกูให้ไปเพื่อน
ใจเย็นเพื่อนไอ้เชี่ยจุบเร็วเกินชาติ
ข้างๆมึง
เฮ้ยซ้าย
เจ็บเจ็บนะ
โอ้ยแม่โดนโดน
เออ
เรียบร้อยไปควายเออมันจะเล่นเออมึงก็ตีมึงแล้ว
โดนยึดโดนยึดแล้วโดนยึดแล้วโดนยึดแล้ว
โดนจุดแล้วโดนเจ็ดแล้ว
โดนยึดแล้วโดนยึดแล้วอักอักแบบนี้ไปอักแบบไม่ใส่สโคป ไหวอยู่
อาร์คแบบ เอ สาม ป่ะ
ใช่
คม เอ สามไม่เอาไง
เอ้าก็อาร์ค เอ สาม ป่ะ
ใช่ไอสาม
โอ้ย
เออ
ไปมึงมึนมันอะ
เอาเอสี่ ไหมล่ะมึงจะเอา เอ สี่ ไหมล่ะ
ตายพี่ตายตายหน้าต่างใหญ่ตาย
หน้าต่างใหญ่หน้าต่างตายยังเตะ
โอ้โหยัดแม่แม่ง
ตายตายตายละ
ตรงไหนไปตรงไหน
ไปตรงห้อง วี พี เรียกห้องเขาเรียกห้อง วี พี วะห้องเฮียอะไรวะห้องนอนฝั่ง
ห้องง่วงนอนไปห้องง่วงนอน
ห้องนอนแม่เฮ้ย
ว่าแล้วไอ้
โดน
เต้
สัส
เต้
กล้องอยู่ฟิล์มไม่ต้องหันหรอกกูดูให้มึงนั่งแอบไว้อะ
โอเคโอเคไปเลย
Op four, last operator
อืมโดน เพิ่มกูดิ
ก็ออกไปยิงแม่งดิ
standing.
ไปไปไปดิ
เฮียรออะไรอะ
อย่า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 
ดูเต้ดูเต้นะดูเต้นะดูเต้นะ
เฮ้ย
เต้เอาไปเอามาเดเต้เอาไปเอามาเดเต้เอาไปเอามาเดเต้เต้ตึงแล้วดูเต้เอาไง
Spotted.
เต้เอาดิ
เอ้ยดีน้อง
<laughs> ยิงไม่โดนเลย
เต้ดิเพื่อนออกมาช่วยแล้วไม่หรอก
อุ้ยโอ้โหแล้วกูเหม่อ
เฮ้ยโหแย่ เยี่ยพิษมือ
กูเหม่อกูเหม่อ อ่าแล้วกูเหม่ออีกแล้วเหม่อรอบที่สอง
Spotted by hostiles. Fall back.
ไปละ
ยี่พีมึงอย่าโยนดิยัดแม่
เฮ้ย
Ten seconds to go.
ไอพีท ช่วงอยู่เพื่อนเออ
เออ ถ้ายี่พีได้เหมือไม่ได้คิวไปนานแล้วยี่พีเหมือไง
เออกูเหม่อ เฮ้ย
กำแพงเพื่อน
เฮ้ย
ใบหลังมึงไงเฮียบันไดมึงอะ
เออกูมีกล้องอยู่เนี่ย
มันมันยืนอยู่ข้างหลังมึงเลย
<laughs> มันอยู่หลังมึงอะ
มาได้พี่ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มามาข้ามเอ้ยรถแฟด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 
โอเคโอเค กูกูกูมีสโลกูมีสโลกูมีสโล
คมไม่หวน
อ่ะ
โอ้ยยัดแม่น้องมึงจะพูดหาแม่มึงอ่ะ
เรียบร้อยไป
คนเดินมาพิษ อุ้ยอะไรกันแม่นัวกันใหญ่เลยเฮียตรงยี่พีกับเต้ไหนสัตว์เอ้ยเพื่อนเห็นเพื่อนเห็น
เต้เป็นรถแฟดเอ้ยเต้เต้มันเข้ามากูแล้ว
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามึงอ่ะ
ตาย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  ตาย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 อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
นี่ตัวท้ายอยู่กูเนี่ยตัวท้ายอยู่กู
ยิงเรียกเรียก
มันอยู่ใกล้กูจะจัดเลยมันอยู่ใกล้กูมากเลย
โอ้ยยิงมันยิงทะลุมามันยิงทะลุมา
โอ้ยเฮียทำมิ่งที่ผ่ายในเต้
Fifteen seconds.
เป็นรูหมดแล้วเฮ้ยเราเต้เราเพียเข้าเราเพชร
ถอย
ลูกสะบ้าแตก
ไอ้ไปกูบ้ามาก
ไอ้ที่บ้ามาก
กูบ้ามากไปกูบ้ามาก
ไอ้ที่บ้ามากไอ้มันบ้ามากไอ้มันบ้ามาก
เจ๊ก่อนเจ๊ก่อน
เออเออเออ
อุ้ยเจ็ดแม่ไอ้เหี้ยพีขี้แตกไอ้จานตดแรงไม่ต้องไอ้ เฮ้ยเรามา
ไอ้แบบมึงทำดีๆดีไป อย่าปัญญาอ่อนนี้
ไอ้เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยตดเนื้อไอ้จานเจ็ดแม่เล่นจัดเหี้ยเข้ามาแล้วตัวหนึ่งตัวมึงอ่ะ
ฮัลโหลไป
ตาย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 
อ๋อมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเข้ามาแล้วมีตัวหนึ่งเข้ามาแล้วเหมือนกัน
มองตัวกูได้
ไม่เสียงมันใกล้กูจังวะ
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่แถวบูบาเออเต้
มาแล้วเต้ลงมาแล้วเต้มาแล้วเต้ลงมาแล้วเต้ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เออ
เฮ้ยสองตัว เลยอยู่ข้างหน้าสอง
Friendly, last operator standing.
ตัวเลยพีท
Time expires in ten seconds.
คม
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
คม
อ๋อ
ไปพี่ไปไปไปพี่ขอร้องขอร้องรอรอรอไปไปไม่ต้องพีคกูแอบ
รอเลยไปรอเลยรอเลย
แล้วกูพีคหรือยังล่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงพีคอยู่ตอนออกซ้ายนะเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
หอมไปเล่นดี
มึงตายแล้วไปโชคดี
ลงก่อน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 
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว มึงยิงเฉยๆก็พังแล้วไปมันกู้อยู่ไหมมันกู้อยู่
อย่าอย่ายังไม่กู้ยังไม่กู้ยังไม่กู้ปัญหาอยู่
เฮ้ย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 
มันต้องกู้มันกู้อยู่ไหมมันกู้อยู่มันกู้อยู่มันกู้อยู่
เฮ้ยมันอยู่
เอ
เพื่อนเอาให้
อุ้ยยัดแม่
อ
ไอ้เหี้ยกวาด
เฮ้ยเสียงใคร
ใครคือแบดบอยวะ
เหี้ยกบไอ้สัตว์ยัดแม่ ที่กบคนไทยนี่ไอ้สัตว์ เกมฟรีอะเฮ้ยมันเล่นใต้ดินว่ะมันฉีกว่ะ
เอาไอ้เหี้ยเล่นใต้ดินไอ้สัตว์เล่นใต้ดิน
อ๋องเปลี่ยนดีเฮีย
เหี้ยเลยดินเฉยเลยสัส
เปลี่ยนที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่เกิดก่อน
ไปเล่นมาซื้อปวดฟรีได้ว่ะ
เล่นอะไรอ่ะเล่นใต้ดินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจาะข้างล่างเดี๋ยวกูอยู่เจาะข้างล่างไกลใต้พวกมึงไปเล่นลง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นฮิบานะไปจ่อข้างบนฮะไบเอ่ออะไรก็ได้สักตัว
ไม่ลองเป่าพริกน้องทำนึงหายอยู่เฮ้ยเต้ตรงนี้เข้าได้เต้เข้าได้เข้าได้เข้าได้เข้าเลย
มีว่า
ไม่มีล่ามีล่ามีสายฟ้าด้วยวะมีขี้บาด
ตรงนี้เคลียร์
ข้างล่างมันจะไปไม่ได้เลยวะ
ขอดูเมงก่อนเอ้ยเต้มาดิมาขอขอเคลียร์
มันได้เคลียร์ป่ะ
มีมีใบบันไดบันไดมีบันไดมีบันไดข้างล่างข้างล่างข้างล่าง กูเจาะกูเจาะหัวกูเจาะหัวให้
มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วเต้จ่อดิ
อ่าไปไป เดี๋ยวกูเจาะข้างบนต่อ
กูล็อกตรงนี้อยู่กูล็อกตรงนี้อยู่กูปาให้เต้มา
อ่าไปไปไปวิ่งอยู่วิ่งอยู่
บันไดเฮลิคอปเตอร์ไม่มีเฮ้ยมีตัวหนึ่งพีชมีล่ามีล่าบันไดเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้มาร์คสี่ เต้ดับเลย
ห้องครัวโอเคเคลียร์ไปดับเลย ไปกูแฟดไปกูแฟดข้างในห้องเล็กห้องเล็ก
มิล่าเจ็บไปมิล่าเจ็บเต้เต้มิล่าอยู่ขวามึงมิล่าอยู่ขวามึง
โอ้ยเฮียเต้ กูโดนแฟดกูโดนแฟดไอ้เต้
ไปมิลาตายมิลาตายมิลาตาย
ห้องเล็ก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 
กูวางกูวางกูวาง
วิ่งวิ่งอยู่ อยู่อยู่ตรงห้องเล็ก
กูวาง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 ให้กูวางให้
สวย
ไปแล้วไปอยู่กูไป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 อยู่กูไปอยู่กูอยู่กู
ห้องเล็กห้องเล็ก เอ้ยอยู่กับเต้เหรอ
ดรอปดรอปดรอปรู้ดรอปห้องดรอปห้องดรอปลงไปบันไดเฮลิคอปเตอร์ละแถวเฮลิคอปเตอร์สวย
สวย
กูโดนแฟดไอ้เต้
ปาแฟลใส่ห้องเล็กอะ
หน้าหน้าขาวสุด
มีทอนมีทอน
ห้องดุห้องดุห้องดุ
เอออย่าฉีกอย่าฉีกน้องเล่นตามแผนอย่าฉีกโอ้ยหมิวหมิวมูเตลูมูเตลูโอ้ยเฮียเน็ตกากก็ไม่ต้องเล่นไป
ไอ้พีชหลบนะ ทำมิ่งอ่ะแล้วมันยัง เออ
มันมีทอนนะไบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพังก่อนดิ
มีเงินเหรอเต้มีเงินเหรอ
มึงจ่าย มึงจ่ายยี่สิบอะมันมีทอนลอง
ห้อยหัวตรงไหนห้อยหัวกดตัวเฮียเหรอวะ
อยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมันมีถังระวังนะโกโยอะตรงเนี้ย
เฮ้ยกูห้อยหัวไม่ได้วะเต้
ได้เลย
ผม
กูแฟดให้ก่อนไม่นึง
รอรอเต้เออถ้าจะเข้าบอก
อ่า
เอายัง
เอาเลยไปปาเลย
ต้าระวังนะ เฮ้ยมันมานั่งอยู่นี่มันมานั่งอยู่มาสามมานั่งอยู่มาสาม
เฮ้ยกูวางกูวางกู วางกูวางตัวห้องนอนอยู่กูวางห้องนอนอยู่
โดโด
เฮ้ยมันยิงมันยิงมาแล้วมาแล้วบักหลังห้องนอนไปหลังหลังที่นอนสวย
ตาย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 กูค่อยวาง
ที่เหลือไม่รู้อะ
อยู่ห้องนอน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 มีห้องนอนตัวหนึ่งนะพัด
เฮ้ย
อุ้ยพี่
รอห้องนอนอยู่
สวยตัวนี้ไม่รู้อะ
ต้าตกใจหมดเลย
อุ้ยคม
เหี้ยฟีโฟอยู่หน้ากูไอ้สัสว่าจะไปโดนรถแตก
กูว่า กู
เฮ้ย
แตก
เหยียดแม่เกือบแล้วเกือบแล้วต่อยเอ้ยจับ
ไหวไหวเกิดนะ
เอ้ยวิจิวอยู่นี่วิจิว mark สองบอกเลยว่ามันนิ่งมาก มันนิ่งมาก พีคิว
กูล็อกกูล็อกกันได้อยู่ลองโผล่
มาไว้เรื่อยๆนะวิจิวยังอยู่
มีฟอนนะมีฟอนนะตัวไทยฟอนนะตัวไทยฟอนนะกับดักหมีนะ
ใช่ไหมนะ
เข้าเหรอแต่กูล็อกให้อยู่
ลองฝั่งมึงไง
เฮ้ยมันมันดันมามันดันมา
ไอ้พีท
ฟอนตายฟอนเต้เข้าเต้เข้า
อยู่ใกล้ โอเคโอเคโอเคมาได้มาเข้าไปมาเข้าไป
วิจิวมาจากข้างล่าง
เฮ้ย ต้นวอนว่ะ
ไปเจี้ยวไม่เห็นเลยวะ
ต้องปิดบันไดก่อนนะ
คือมันมันเป็นวิจิวอะ
พุ่งเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
ปิดบันไดก่อนปิดบันไดก่อน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ต่อไป
สวย
วอเดนวอเดนอยู่ในซ้ายวอเดนอยู่ในซ้ายหลังเตียง เฮ้ยเรามาโดนแฟงนะพวกมึงอะสวย
โอ้มาเด้นมาเด้นสวยมาเด้นมาเด้นในห้องนอนห้อง
ครบ
วอเดนอยู่ในเตียง
นอนมาเด้นห้องนอน
คนได้ท้องนอน สวย
เต้เต้เกือบแล้วนะตามไม่ไหวถอยตามไม่ไหวถอยเพื่อน เฮ้ยมึงจะตันกูหาแม่มึงไงล่ะพัดโอ้ยนภัสมันมาพอดีเลยเฮีย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วกูไม่ได้ยิงเลยสัตว์เอ๊ะมันจะตันทำไมมันมา
อุ้ย
โลเลยโอ้โหนภัสน้อง แฟดเต็มหน้ากูเลยเฮีย
ชิบหายโดนสแกน
โอ้แพ้แล้วไอ้เฮีย เย็ดไป ไม่ได้ดูหน้ากูดำเลยไม่ได้ดู
วางกล้องให้
<laughs>
มึงไม่มึง
เดี๋ยวมาโจเลยครับทุกคน
มึงไม่หลบอ่ะ
ไม่หลบพ่อกูจะยิงกันนั่นเลยเฮียทำไมไม่กดตัน เออขึ้นมาข่าวได้ตาขึ้นไป
มีมีมีนี่นี่นี่มาห้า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 
สวยต้าในข่าวตายพิษ
มาห้านะมาห้ามาห้ากิดล็อกมาห้ากิดล็อก
มาข้าคนหนึ่งห้องปิดล็อก
กิดล็อกกิดล็อก
ต้องแผ่นแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ต้ามึงแฟงระวังของเพียบ อยู่บันไดมึงเลยต้าระวังตรงมึงมีคนนึง
เฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้อยู่ตรง
ผม
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันเข้ามาอยู่ตรงนี้เหรอวะ
ต้าทำเหี้ยอะไรอ่ะดูเหี้ยต้าเลยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เออ
ปืนมีแม่งตั้งสามร้อยนัดยิงอยู่นัดเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลวง
นี่กล้องคอมพิวเตอร์ปะ
อุ้ยเชี่ยลงมาแล้วโอ้โหบันได
เฮ้ยลงมาเติมมาลงมาเติมมา
อะไรแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
เออ
มีหญิงนะพีทหญิงนะหญิงนะ
สเลสมันมาเอากูแล้วไม่ไปเลย
รถดับไฟ เฮ้ยหญิง
มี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 บันไดบันไดห้องเอบันไดห้องเอคนนึง
ตายตายตาย
บันไดห้องเอตัวท้ายบันไดห้องเอตัวท้ายใช่ปะ
หญิงหญิงไว้เนี่ยหญิงไว้เนี่ย
อ๋อหญิงตัวท้ายเหรอ
ยิงตัวท้าย
เออหญิง
หญิงตายแล้วหญิงตายแล้วหญิงตายแล้วหญิง
ใช่หญิงยิง
ตายแล้วใช่ปะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใช่เหรอหญิงตายแล้วเหรอแจ็คเกิลไม่พีท
กูกูกูยิงมันกูยิงมัน
เดี๋ยวเข้ามึงไม่ดูลูกกากบาทไอ้ควาย เฮ้ยระวังเฮลิ
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
ไประวังมันแหกนะมึง
คอปเตอร์นะ
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
โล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 เจ็บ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  สวย
สวยตัวอะไรวะ
สเลดวะตัวท้าย
ไม่ใช่เธอเลยกูข้ามไปแล้ว
ตัวอะไรอ่ะอืมไม่รู้น่าจะชิบะนะมั้ง
ตัวอะไรอ่ะ
เออฮิปนะฮิปนะ
easy ปาพี่ปามาละปามาละ พี่พี่ พี่พี่พี่ไอพี่ สวยเอาไปทันแล้วโอ้ยเฮียไม่ได้มันมันฟิวมันฟิวมันฟิวฟิวฟิวเออ
ไม่ทันเฮ้ยไอ้เหี้ยฟิว ห้องน้ำเต้อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ เอ้าเหยียบกับดักหมีกู
ลอย
เอ้
อ่
ปิงแดงดิปิงแดงดิเต้ปิงแดงดิเต้เต้หน้ามึงหน้ามึงเต้
ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเฮ้ยโอ้โหแล้วเดินหลบเฉย
ซื้อซ้ายอยู่ขวา
ใครปาสโมกก็ปาทำไมอ่ะอุ้ย
เอาเขา ออกมาข้างนอกพี่ออกมาข้างนอกอ่านั่นแหละข้างหน้ามือเลยข้างหน้ามือเลยข้างหน้ามือเลย
มันไม่ติดอะไรตรงนั้นน่ะ